จ๋า ต่อให้มีนรกมาขวางหน้า มีภูผามาขวางกั้น แม่มัทรีจะฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง กลับมาหาดวงใจแม่ให้ได้
รักใดในเล่าจะเท่ารักของแม่ที่มีแก่ลูกนี้ สมเด็จพระยานางมัทรีกำลังตีแผ่ความรักของแม่ได้แลเห็น ผ่านบทบาทการแสดงจากนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือจ้ะ
ปางสมเด็จพระนาง มัทสี สี สวัสดิ์ เสด็จล่วงรับพระวาดยังหวาดผวาง พระไทยพันผูก ถึงลูกยาโอ ชาลีกันหาง ยอดดวงใจ พระไทย เป็นห่วงลูกไม่ลืมเลยเดินพลาง เสวย กันแสงให้ น้ำพระเนตรแม่ก็รัง ยังมีขาดสาย สู่ฟื้นพระไทยสู่ป่าหิม มาพาน พลางพิมนิด แม่พิษ สะดูผู้ ผล ละไม้ ที่ไหนนพนา พี่กลจิตตาก มาแปรพัน ที่เคยได้สอย ไปเมื่อวันวานกลับนะพี่กลการออกดอกอยู่ดาดสดา ที่เคยออกดอกออกเป็นพุ่มเป็นพวงก็กลับลอยล่วงเกลื่อนดินสิ้นป่า แม่เคยเก็บร้อยกลอง ไปฝากสองลูกยาโอชาลีกันหางแม่จะทำฉันได้ จะขอสมมุติอบริเวณวัดว่า เป็นป่าหิมพานต์ผู้ชม ทุกท่านช่วยเป็นคน ละไม้พ่อแม่ที่ได้มาช่วยกันสละ ปัจจัย ของ แม่ อย่าไปเสียดงเสียดา กับไอ้กระดาษใบ เดียว
เสียงพวกเราเบอร์ดังๆอีกสักครั้งหนึ่งญาติพี่น้องเป็นกำลังใจกับศิลปินนักแสดงจ้ะ
กราบขอบพระคุณนะคะ ก่อนอื่นดวงแก้วขอกราบสวัสดีนะคะกับบรรดาคุณพ่อคุณแม่ใจพระที่มาในเนื้อนาบุญนะคะวัดประชุมคงคาหรือวัดลงโป๊ะของเรานะคะพบกันหนึ่งปีก็พบกันหนึ่งครั้ง
จ้ะ อย่างงาน
อย่างนั้น
มาวันนี้จะสวยเรียบๆสักหน่อยเจ้าค่ะ
เป็นยังไงสวยเรียบเรียบ
อ๋อ ไม่ค่อยได้เสริมได้แต่ง
ก็ ค่ะคือข้างบนกับข้างล่างจะเท่ากันนะเจ้าค่ะ ต้องโทษโกง
อันนะ อย่างนี้เขาเรียกสวยเรียบเรียบเหรอ
สวยเรียบๆเจ้าค่ะ
ว้ายตายแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกสวยเรียบเรียบ
เป็นแม่ไม้ก็แบบนี้นะเจ้าค่ะ
โอ้ยแม่ไม้ด้วย
เจ้าค่ะ ค่ะนะคะวันนี้ดวงแก้วมาพร้อมทีมงานของพระเอกมาทองคำนะคะ
เรา ไม่ใช่แม่ไม้ป้ายแดงนะ
สอนรามสอนราม ทำไม
แม่ไม้ป้ายประมูล
อ๋อเหรอโอ้ยมีราคานะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้
ใครครับ
น้องเบลหรือเบลบ้าของเรา
อ้าวอันนี้เบลบ้าเหรอ
อันนี้ เป็นคนดีแล้วคนดี
โอ้เหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บ
รับบทเป็น พระชาลี
หนึ่ง
ชาลีชาลี
น้องนุ่นเนชนกนะคะเป็นดาราคู่ฝันกัน
ครับ โอ้นี่คู่กันใช่ไหม
รับบทบาทได้ทุกบทบาททั้งคู่เลย
โอ้เก่งทั้งสองคน
บ้าก็ได้ดีก็ได้
อ๋อเหรอ
ร้ายก็ได้ทั้งคู่ค่ะ
อันนี้ชมใช่ไหม
อันนี้ชมนะคะ
จ้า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 
เล่นได้เล่นได้ทุกอย่างครับ
เป็นความสามารถค่ะ
เออดีจัง
ขนาดพระยังมาเป็นพระเวสสันดรได้เลย
อันนี้พระ
โอ้และเสด็จพ่อองค์ไหนเนี่ยวันนี้
เก่งอยู่แล้ว นี่องค์นี้
โอ้ดีใจครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก
ดี
อัน
ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่
วันนี้แม่มีพ่อสองคนเลย
ไม่ใช่ คนเดียว
ค่ะ
องค์นู้นนั่งดูเฉยๆ
อืมอันนี้พอเลี้ยง
ค่ะ ก็มาแสดงเป็นอุปรานิฐานนะคะ คือเมื่อสักครู่นี้ผ่านสายตาพระคุณท่านไปหนึ่งฉากแล้วเป็นความรักของแม่ที่มีต่อลูกรักแบบไม่มีเงื่อนไขรักแบบ
จัก สาธุ
ไม่มีอะไรที่
บริสุทธิ์
จะมาเกินความรักของแม่ที่มีต่อลูก
จ้า นี่แหละแม่
และก็คุณลุงโรจน์เทพกุญชรนะคะรับบทเป็นตาเฒ่าชูชก
โอ้เมื่อกี้มาขอทานทีแล้ว
ค่ะ วันนี้นะคะดวงแก้วก็จะขอสมมุติเอาในลานบุญ
จ้า
นะคะ
วัดลงเปาะนี่แหละ
วัดลงโป๊ะหรือว่าประชุมคงคาของเราดูสิคุณพ่อคุณแม่มากันหนาแน่นกว่าทุกปีเลย
เหมือนเดิมทุกปีเรียกว่าแน่นวัดวัดแตกทุกปีแน่ๆ
ค่ะ ค่ะดวงแก้วจะขอสมมติเลยนะคะว่าทุกวันปัจจุบันเดี๋ยวนี้ป่าหิมพานต์ของเรานับวันจะสูญสลายถูกโค่นไม้ทำลายป่ารถแทรกเตอร์ไปกินหมดแล้ว
ใช่
วันนี้ดวงแก้วก็จะขอสมมุติเอาลานบุญวัดลงโป๊ะวันนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นป่าหิมพานต์จำลองขึ้นมาเจ้าค่ะ
ได้เลยทีเดียวเหมาะสมที่สุดเพราะว่าเป็นลานบุญลานกุศลเป็นแหม่ตรงนี้เหมาะสมที่สุดป่าหิมพานต์นี่นะ
ค่ะ ค่ะและก็ขอสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ใจพระใจบุญทุกท่าน
ครับ
นะคะที่มานั่งกันหน้าขาวๆสมมุติว่าเป็นต้นไม้เจ้าค่ะ
สาธุ ต้นไม้
แต่ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา
เป็นยังไง
เป็นต้นไม้ที่มีลูกเทวดานางฟ้าประจำอยู่
โอ้เขาเรียกว่าต้นไม้ในป่าหิมพานต์ต้องคนมีบุญเท่านั้นนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ดังนั้นญาติพี่น้องทุกคน
และก็ขอสมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน
จ้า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 
นะคะ เป็นผลไม้เจ้าค่ะ
ฮะ
สุกบ้างดิบบ้างคละเคล้ากันไป
อะไรนะ
ผลไม้
เป็นผลไม้เจ้าค่ะ
ในกระเป๋า
ใช่เจ้าค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นผลไม้
ใช่เจ้าค่ะ
สุกบ้างดิบบ้างคละเคล้ากันไป
ใช่เจ้าค่ะ
จะสีเขียวก็ได้
ได้เจ้าค่ะ
สีแดงก็ได้
ได้เจ้าค่ะ
สีม่วงก็ได้
ได้เจ้าค่ะ
ถ้าสีเขียวเป็นยังไง
โอ้ถ้าสีเขียวมันก็ห่อเหี่ยวหัวใจแล้ว
โอ้ยังหอยเหี่ยวจะเอาถ้าสีแดง
หนัก
สีแดงมันก็ยังเคลือบแคลงใจเนาะ
ยังคือแคลงใจอยู่อ่ะสีม่วง
โอ้ถ้าเป็นสีม่วงมันก็น่าจะหมดห่วงหมดใยแหละ
เอาถ้าเป็นสีเทาๆ
โอ้ยสีเทาเหรอ
จ้ะ
โอ้ยมันก็ไม่เงียบเหงาหัวใจละ
นี่
<laughs> ไปได้ทุกใบเหมือนกันนะแกเนี่ย
แต่ถ้าเป็นไปสีน้ำตาลนะเจ้าค่ะ
เป็นไงคะ
อุ้ยเบิกบานทันใดเลยเจ้าค่ะ ยิ้มได้ทั้งคืนไม่ได้เอาไปไหน
โอ
เอาไป
ใส่
้
ไหน
หาบพระนางมัทรีเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์
โอ้สาธุ
นะคะขอแจ้งให้ทราบดังนี้นะคะ
จ้า
จะแบงค์สีอะไรก็ได้แล้วแต่กำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของพระคุณท่านไม่ได้บังคับ
จ้า จ้า
หยิบฟักมาใส่ในหาบของพระนางมัทรีวันนี้
ใส่กันเยอะๆ
ถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสทุกบาท
หลวงพ่อพระครูวิสุทธาจารย์
ทุกสตางค์เจ้าค่ะ
ปรบมือดังๆตั้งอยู่วัดโลงเปาะ ตั้งอย่างนั้นพวกเราช่วยกันช่วยกัน
ค่ะ ยังไม่หมดเจ้าค่ะ
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
ค่ะ
อะไรอีกอ่ะ
ก็วิธีใส่หาบทำบุญเนี่ย
โอ้ต้องแน่นอนแน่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 หน่อย
ค่ะ ต้องใส่ให้ถูกหลักอนามัยนะเจ้าค่ะ
ต้องมีหลักด้วยเหรอ
มีเจ้าค่ะ
ไหนลองบอกที่หลักยังไง
จะใส่ให้ถูกต้องถูกหลักอนามัยผ่านอย.ฆ่าเชื้อไปเลยเนี่ย
โอ้ต้องมีอย.
พระคุณท่านจะต้องใส่ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเจ้าค่ะ
ด้วย โอ้สาธุ
หากพระคุณท่านใส่ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเจ้าพระคุณเกิดชาติหน้าชั้นใด ก็ขอให้ท่านได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างหลังข้างหน้าทุกชาติไปเทียเจ้าค่ะ
สาธ
เดี๋ยวุเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ข้างหน้า
เดี๋ยว โอ้ย
ได้ข้างหลัง
เดี๋ยว
ทุกชาติ
ทำไมเจ้าคะ
ทุกชาติ
ดู องค์นึงก็ตั้งใจจังเลย
อ้าว
นี่คุณดวงแก้ว
ก็ตั้งใจเนี่ยก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจก็
เข้าใจยังไงล่ะดวงแก้วพูดอย่างนั้นท่านต้องขาดที่จะไปว่าได้ข้างล่างเราไปสาธุได้ยังไงเราดวงแก้วก็พูดไปทั่ว
ทำไมก็มาทุกปีและทำไมคัดทุกปีคัดทำไมเจ้าคะ
ไม่ขัดได้ยังไงก็ดวงแก้วพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็จะเสียกันทั้งหมดแล้วนะ
ไม่เสียเจ้าค่ะเสียยังไงเจ้าคะ
ไม่เสียได้ยังไงบอกได้
ไม่ได้พูดผิดอะไรเลย
ให้ได้ทั้งข้างหน้าได้ให้ได้ข้างหลังอ่ะ
อืม
พระคุณท่านคิดลึกคิดเป็นอื่นไปแล้ว
เอ้าแล้วคิดยังไงอะ
อย่าคิดเยอะเจ้าค่ะ
จ้า
ชั่วโมงนี้คิดอะไรน้อยๆอย่าคิดเยอะ
เฮ้ยไม่ต้องไม่
คิดมากและคิดสิคิดสิ
ฮะเนี่ย
คิดสิคาปูชิโน่
เอาอีกแล้ว
นี่แกว่างเหลือเกินนะแก
เดี๋ยวก็ไม่ต้องนอนแล้ว
ไม่เจ้าค่ะ
ว่างฟังเพลงเหลือเกินนะ
เดี๋ยวอธิบายให้โปร่งใสเจ้าค่ะ
เออ
คำว่าได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ยหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ใส่หาไปดวงแก้วแต่ข้างหน้า
จ้า
ไม่ใส่ข้างหลังพอกลับไปบ้านปุ๊บเงินทองไหลมาเทมาเข้าประตูหน้าบ้านไหลออกหลังบ้านไปหมดเจ้าค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าหากท่านใส่แต่ข้างหลังไม่ใส่ข้างหน้า
จ้า
เงินมาประตูหลังบ้านก็ไหลออกหน้าบ้านไป
นั่น
วันนี้ลองเลยเจ้าค่ะ
ลองยังไง
ใส่ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังรับรองเลยกลับไปบ้านปุ๊บเงินทองไหลมาเทมาเข้าประตูหน้าบ้านหลังบ้านแล้วก็ไหลมากองรวมอยู่กลางบ้านได้ทรัพย์สินเงินทองเป็นสมบัติเป็นมหาเศรษฐีเอาไว้ทำบุญสร้างกุศลร่วมกันที่วัดประชุมคงคาหรือวัดโลงโป๊ะของเราทุกๆปีตลอดไปเจ้าค่ะ
จ้า โอ้ก็อย่างนี้ก็น่าตบมือถ้าอย่างนี้ก็ชื่นใจน่าให้น่าทำ
ค่ะ ชัดเจนชัดเจนนะเจ้าค่ะ
อ๋อที่ว่าได้ข้างหน้าได้ข้างหลังนี่ได้เงินได้ทอง
ใช่เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็กองอยู่กลางบ้าน
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่
เออเพราะว่านะที่เราก็ทำผิดมาตั้งหลายที่เชียว
ทำไมเลย
ทำไมเรา
เพราะว่าที่ทำไมเงินทองไม่เหลือก็เขาเลย
เพราะอะไรเจ้าคะ
อืม
ก็ทำผิดไงก็ใส่แต่ข้างหน้าไม่ได้ใส่ข้างหลังก็เขาไง
อ๋อแสดง
นั่นไง
เออ
เออ
ว่าชอบแต่ข้างหน้าใช่ไหมเจ้าคะ
เฮ้อ ใส่แต่ข้างหน้าไม่ใช่ว่าชอบแต่ข้างหน้าไม่เคยไง
อ๋อ ก็นั่นแหละเจ้าค่ะ
ของอย่างนี้มัน
วันนี้ลองเลยเจ้าค่ะ
ใช่
เดี๋ยวต้องจัดเลยวันนี้
ใส่ได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังทำบุญร่วมกันเจ้าค่ะ
ได้จ้ะ
ยังมีอีก
อะไรอีกอะ
ชี้แนะอีกสักประการอันนี้สำคัญมากๆเลยเจ้าค่ะ
ทีนี้อะไรอีกอะ
เมื่อมีการทำบุญต้องมีการให้ทาน
จ้ะ
เหมือนองค์พระเวสสันดรที่พระองค์สำเร็จพระโพธิญาณได้ก็เพราะพระองค์สละทานบารมี
สาธุ ถูกต้อง
สละแม้กระทั่งพระนางมัทรีพระองค์จึงได้สำเร็จพระโพธิญาณ
อย่างงั้น นี่พูดถูก
วันนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ยังไง
คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้สิทธินั้น
สิทธิ์ยังไง
ที่วัดประทุมคงคาทันที
ลงโป๊ะนี่นะ
ใช่เจ้าค่ะ
สิทธิ์นั้นทำยังไง
ใส่หาบ
ทำบุญ
ทำบุญเป็นผลไม้ ถวายวัดโรงโป๊ะเจ้าค่ะ
สาธุ
แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะเมตตานึกอยากจะทำทาน
จ้ะ
ให้เป็นค่ายา
อืม
แก้ไข้หวัด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ้าว ตะกี้ก็ดีๆเนาะ
ก็ให้ใส่ในกระเป๋าออมสินสวยๆฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
โอ้โห
แหมจัดมาใหม่นี่รู้สึกโชว์เหลือเกินนะ
อี นะ
ฟรุ้งฟริ้งเจ้าค่ะ
อีใบเก่าใช้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
น้ำเพชรยึดไปแล้วเจ้าค่ะ
เอะเอะ เห็นยึดไปแล้ว
ยืมหรือยึด
เนิดแล้วเจ้าค่ะ
เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาเถอะดีแล้วอย่างเงี้ยต้องพัฒนาสวยๆอย่างเงี้ยดีมัน
อืม อืม
ชื่นใจไงเห็นแล้วชื่นใจ
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
พอใส่หาบหน้าหลังนี่เข้าวัด
เจ้าค่ะ
เอาไปหาคุณพี่คนนั้นก่อนไป
โอ้ยแล้ว
ใส่หาบหน้าหลังนี่เข้าวัด
อืม ครับ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครจะให้รางวีรางวัลใครอยู่ขยาใส่ไปในกระเป๋าฟลุ้งฟลิงฟลุ้งฟลิงนั่น
ค่ะ
นั่น
อะไรพี่ไม่มีใส่กระเป๋าเลยจ๊ะ
โอ้โห ถามไม่ดูสภาพ
นั่น
เรียกเขายังไงเมื่อกี้เรียกเขายัง
เดิน เดินมองเรียกตาเรียกคุณพี่เดินมองอย่างนี้เลยอ่ะ
แกไปเรียกคุณพี่ก็เป็นอย่างนั้นแน่
แล้วเรียกอะไร
เรียกเขาไม่ถูก
เรียกยังไง
เรียก
ต้องเรียกเขาหลวงพี่
ไม่ใช่พระครับ
เออ แก
เอาไม่ใช่พระเหรอ
ไม่ใช่พระ
แก
เอาเห็นหัวโล้นนึกว่าพระ
เออแกนี่แต่งตัวเหมือนเจ้าวาดหนีเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
นึกว่าพระใส่เสื้อว่า ใช่
ทำบุญ
ถูกต้อง
ทำบุญใส่หาบถวายวัดแล้วเจ้าค่ะ
จ้า
อ่า
นี่
ลังใครอยู่ขยา
วัดศรีเจ้าค่ะ
แค่สี่บอกเขาด้วยสิคุณวัดสี
ว่าไงคะ
คุณมัด
เรียกคุณวัดศรีเลย
คุณมัด
เอาคนสุภาพ
ค่ะค่ะ
คนสุภาพ
บอกว่ายังไงเจ้าค่ะ
ใส่กระบุงหน้าหลังนะเข้าวัด
อ่าอ่า
เจ้าค่ะ
ทำบุญกับวัด
เจ้าค่ะ
อ่า
ใครจะให้ขยุขยาเป็นทำทานนะ
เจ้าค่ะ
ใส่ไปในกระเป๋าฟลุงฟลิงนั่น
เจ้าค่ะ
เรียกว่าบุญทานคู่กัน
เจ้าค่ะ
อืม
บอกเขาด้วยว่าถ้าเกิดใครจะถวายสังฆทานนะใส่ย่ามผ้านี่ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเจ้าค่ะ
ทำไมคะ
คงจะไม่มีใครขึ้นมาแล้ววันนี้
ทำไมอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากได้
เอ้ย
ฉันไม่ได้แล้วครับ ฉันไม่ได้
โอ้น่าจะทักตั้งแต่กัดแล้ว
โอ้โห
โอ้หวานดีเหมือนกันนะ
อืม
ฉันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคอะฉันได้ตลอดเพราะต้องฉันยาครับ
ค่ะไม่ทราบว่ามีรายชื่อหรือเปล่า
มีไหมคะ
ไม่มีแล้วไปที่นี่ไม่มีทั้งปีแต่ว่าร้องอนุโมทนาเดี๋ยวก็
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวดวงแก้วนะคะจะร้องแหล่อวยพรอนุโมทนาบุญแล้วก็จะได้รับชม
เดินในบอก จะ การแสดงอีก
การแสดงกันต่อไปนะคะ
ต้องไปแล้วก็จะมีการแสดงของศรรามอย่างเต็มที่เลยวันนี้นะ
สักครู่นะคะ
เล่นดึกแล้วก็เลิกดึกตามสไตล์ของศรรามเลยนะ โอ้มีนิดหน่อยอ้าวไม่เป็นไร
อ่า
ดีมาก ขยันว่ะ วันนี้ยายแก้วก็แรงดีไปเฮ้ย ไม่ทันซะด้วยเห็นแล้ว
โอ้ย เขาจะดูคืนนี้แล้วเนี่ย
แหมหลวงพี่
ก็เห็นท่านแบบจำเสียงอ่อนเสียงหวาน
พยายามต่อห่างให้น่าดูเลย
อ่างอะไรก็พูด
หางเสียงเจ้าค่ะ
พูดให้มันสุดคำดิใจหายแวบเลย
หางเสียงหางเสียงเจ้าค่ะ
เอาแล้วไป เสียงดีซะด้วย
จะขอสมมติเอาบริเวณวัดวาเป็นป่าหิม มพ ญผู้ชมทุกท่าน ช่วยเป็นผล ไม้พ่อแม่ที่มาช่วยกันสละปัจจัยอย่าไปเสียงดงเสียดายก็มีกระดาษใบเดี
จะสีเขียวสีแดงถ้าท่านไม่แรงน้ำใจ
ยว
สีม่วงคนละใบถ้าท่านมีใจข้องเกี่ยวเมตตามัดสีอย่าเดินหนี้
ไอ้เมาเหมือนกันทางโน้น
เลยเชียว
จัดไป
บอกบุญอีกสักเที่ยวเป็นผลไม้
ทีมงานเรา
ได้เนื้อทาน
ผลไม้ ใบแรก ดวงแก้ว ประกาศ
ใครคะ
กราบอาราธนานิมนต์ ท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล
โอ้ยสาธุ
หนองปลาไหล ท่านพระครูวิสุทธาจารย์
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ดีเรื่องใจ สิบนิ้วกราบไหว้
หลวงพ่อเจ้าวาด
ครับ
วอนวันทา หล
ประธาน
วงพ่อเจ้าข้า ได้โปรดเมตตา
ใครก็ได้ช่วยเป็นสะพานบุญไปรับปัจจัยจากหลวงพ่อมาใส่หาบปฐมไปประเดิมหน่อยเถอะ
มัดสี หน่อย ได้ ไหม
อย่างนั้นอย่างนั้น
หลวงพ่อออกพระครูวิสุทธาจารย์ท่านอยู่หนใด
นั่งเป็นประธานอยู่
กราบนิมนต์ไว้ วอนวันทา มาแล้วมา
ไหนละโอ้ยมาแล้วจริงๆด้วย
มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ยมาหนึ่งใบนะคะโอ้เป็น
หลวงพ่อใจดีนะท่านก็มี
หนึ่ง ค่ะ ขอเสียง
เม ตตาใส่กระบุงมัดสีมาแต่ไม่ถวายพระ
ไม่
โอ้โห
เล
พระประท้วงพระประท้วง
ย
1,000 บาทเจ้าค่ะขอเสียงปรบมือ
โยมปรบมือดังๆถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สาธุ
เมตตาเป็นผลไม้ประเดิมเป็นมงคล 1,000 บาทสาธุ
กราบนิมนต์
โอ้โห ใครคะ
หลวงพี่ พระมหาจารุวัฒน์
นาน ยัง
เฮ้ย
ไม่ทันจะได้เลยเสียซะแล้ว
มีฉันด้วยเหรอ
ทำไมตกใจขนาดนั้นเลยเจ้าคะ
นึกว่าหลวงพี่อื่นหลวงพี่จารุวัฒน์เหรอ
เนี่ยเอาใกล้ๆกันก่อนเนี่ยดีเจ้าค่ะ
อืม
เหรอ
เป็นตัวอย่างเจ้าค่ะ
เออ
โอ้เป็นตัวอย่าง
เดี๋ยว
อะไรคะ
พอได้ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ลงไปข้างล่างทีเดียว
โอ
โอ้โยมจะได้
เลย
้
เห็นว่าทำบุญเป็นต้องทำอย่างนี้
อ่า
ใช่เจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยากดิ
เป็นตัวอย่างเจ้าค่ะเป็นตัวอย่าง
อยากรู้
อืมยังไม่ทันจะได้เลยเสียซะแล้ว
เป็นตัวอย่างที่ดี
ไม่เป็นไรครับท่านมหา
ทำอะไรมันก็ต้องลงทุนก่อนเจ้าค่ะ
โอ้
ใช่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  อ้าวทำไมอะโยมจ๋า
หลวงพี่ พอไวยพจน์น่ะ
อืม
แกตายไปนานแล้ว
อ้าว
ทำไม
เนี่ยทำเป็นหยิบผิดเป็นพ่อไวยพจน์เชียว
ไม่ผิดนะได้ตังค์นะ
หยิบมาได้แบงค์20หลวงพ่อทำมาตั้งพัน และหลวงพี่จะมาทำ20
เอา
บาท
ลง
เดี๋ยวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเขามากี่จังหวัดกันเนี่ยเขามากันกี่อำเภอเนี่ย
โอ้ย พี่
จ้ะ
พี่แก้ว
เดี๋ยวพอกลับไปเนี่ยต้องไปลือกันแน่ๆเลยโอ้โหเมื่อวานฉันไปฟังเทศมา
ทำไม
เออ
เออ
ดูลิเกสอนราม
อืม
เออ
พระที่มาเทศนะขี้เหนียวขี้เหนียว
พี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้วคะ
ฮะ
ยังไม่ชินอีกเหรอฮะ
ไม่หยอกหยอกหยอก
เดี๋ยว
โอ้โถใครจะไปทำเรา20อะ
โอ้ถ้าใส่ได้ใส่แล้วนะ
ไม่
โอ้โหผมหยอกไปงั้นแน่
ไม่ทำละ20ทำ40
เนี่ย แกจะพูดดักฉันทำไมเนี่ย
ก็งานที่แล้วก็ทำแบบนี้
<laughs>
จำได้
โอ้โหนิสัยว่ะ อุตส่าห์จะหาแล้วเชียว เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
จำได้จำได้
มีอยู่เมื่อเช้าก็ไปเทศมา
โอ้ ย วันนี้ลงทุนเจ้าค่ะวันนี้ลงทุน
อืม
ธรรมดา ธรรมดาทุกงานนะเจ้าค่ะพอเทศเนี่ยโอ้โห เดินกันฝักใฝ่ไปหมดเลย
ใช่เต้
ไม่มีสมาธิแหล่ไม่มีสมาธิเทศเลยอ่ะ
โอ
งานโอ้โห้
โยมใส่ย่าม
โยมใส่ย่าม
เดินกันจนโอ้โหเรานี่สติสตังค์ไม่ดีเลยนะ
ค่ะแล้ววันนี้เป็นไงเจ้าคะ
เงียบปิ๊บ
อ่า ก็เขาจะลุกยังไงแล้วเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เขาจะลุกขึ้นมายากอะเจ้าค่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่เป็นไร
ให้ดีแล้วก็เทศไปแล้วก็เดินไป
เมื่อกี้ก็เดินมาแต่ว่าลุงป๊อกก็ไปรับมาให้อยู่
ตามแถวเงี้ยดี
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะค่ะ
ครับ
ทำก่อนเลยลูกเนี่ย
หลาย นี่ทำแล้วแหมแกจะพูดดีจังเลย มาแกมาตั้งหน้าเวทีนี่มาตบกับฉันมา
เฮ้ย
พี่สายหยอกนะแม่นะ
เออ
ไปซะแล้ว
โอ้ รจนาเอ่ย
เงินทองไปเที่ยวประเดี๋ยวก็กลับเจ้าค่ะ
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรฉันหยอกไปงั้นแหละตั้งใจอยากทำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะบุญต่อบุญเจ้าค่ะโอ้
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นทำบุญกุศลร่วมกัน
ค่ะ 200 ค่ะ
อ่า
3 มาเร็วเร็วลูกกันหาชาลีเร็ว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 
จ้าจ้าเจริญพร ฮะ
หลวงพ่อใจดีลูก
ให้ทั่วถึง
หลวงพ่อใจดีลูก
สาม ใจดีว่ะ
ใจดีเพราะว่าฝนตกโดยทั่วฟ้าเทวดารับรู้เจ้าค่ะ
ครับ ลา ห้า
นี่จะรักหมาก็ต้องรักให้หมดทลายรักวัวรักควายก็ต้องรักให้หมดทั้งคอก
อ๋อ
แฮ
อ๋อแหมเป็นบทเป็นกรอย่างนี้ชอบชอบอย่างก็ชอบเวลาไปวัดไหนนะถ้าโฆษกวัดไหนพูดกันคล้องจองอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
โหเท่าไหร่เท่านั้นเลยฉันนะ
ค่ะ
เออขออีกสักพันนะฮะ
เอาไปลูก เฮ้ย พูดเล่นพูดเล่น
อ่าค่ะ
อย่างนี้ลูกมาตรงนี้ลูกต่างหากคดี สองคนนะลูกนะเด็กๆนะแบ่งกันนะลูกสองคนนะ
เออ
เมื่อกี้เห็นมีแบงค์พันอยู่ครับ ไม่เป็นไรครับมีทอนครับ
ไม่ได้
มีทอน
เนี่ย อย่าไปอย่างนั้น แค่นี้ก็มือสั่นจะแย่อยู่แล้ว
พอดีเห็นพอดีครับ
เก็บไว้ลูกเก็บไว้ก่อน
ครับ
ค่ะ หลวงพี่ตรงนี้ก็ทำเลยค่ะ
กุฏิยังผ่อนโบสถ์ยังส่งอยู่
คณะ มาทางนี้ลูกมาทางนี้
เฮ้ย ใครเนี่ย
อ่ะตอบเป็นภาษาปี
ได้ยังลูกได้แล้วเหรอ
ตอบเป็นภาษาปี
หนูมางี้มางี้
เบลได้ยังลูก
ได้แล้วครับ
ได้แล้วเหรอ
ทางนี้ลูกทางนี้หันมาทางนี้ลูกเร็ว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 
เอาไปลูกไป ทั้งคณะนะ อย่าให้มาอีกนะ
ขอบคุณครับหน่อยต้อมต้อมมือปีขอบคุณครับเป่า
ขอบคุณครับ
อะไรวะ
เนี่ย
ไอ้แม่อะไรสักอย่าง
ของนู้นเขาเรียกอีกไปทางนู้นนิสัย
โอ้โห
ขอบคุณเร็วเร็วเร็วทางนู้น
ไอ้เย็ดแม่ ภาษาปีมันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับ ไอ้เย็ดแม่
ไอ้แม่เย็ด เอาไป โอ้
เอ้ย
หากินอย่างนี้เองกับพวกแกเนี่ย
โอ้
ค่ะ กราบเรียนเชิญน้องเบลมา
โอ้ยไม่ต้องกราบแล้ว
ทำกันก่อน
เอาดีลูกเอาทำกัน
อ่ะ น้องนุ่นด้วย
ยังไม่
น้องนุ่นตามมา
เออ
เบลลูกคุณแม่เรียกลูก
ก็ร้องถามพระเอกคนซื่อ
แม่ แม่ แม่แม่ยก
ที่ชื่อสอนรามพระเอกคน
โอ้
อ่ะ
ซื่อ
ไหนเล่ามา
ที่ชื่อสอนราม
เอามา
อยู่ไหนอยู่ไหน
น้ำเพชรก็คงตามมาทำบุญกัน
ทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมชาติ
ทั้งหมดนี่แหละ
มามามา
เรียนเชิญ
เรียอะไรมาทั้งโรงเลยเท่าไหร่ก็ได้
โอ้เอา
ตีไปเรื่อยๆเลย
ได้สิ
เรียนเชิญพระเอกสอนราม
เขาเรียกว่า เป็นทำการทำบุญร่วมชาติ
คุณแม่สอนรามก็ทำบุญด้วย
ทำแล้วประเดิม สาธุ
ชู
ไหนอะ
ช่วยอุปถัมภ์
นี่ไง
วันนี้ทุกคนมาชมสอนราม
อย่างนั้น
วันนี้มาชมนะพระเอกสอนรามขอกราบงามงามด้วยความเต็มใจ จะขอไว้พ
เดินไปข้างล่างเลย
ร ให้ครอนแลหนุ่มสาวเท่าแก่พ่อแม่
ญาติพี่น้องเตรียมปัจจัยนะโยมนะเป็นผลไม้มงคลใส่หามัสซีกัน
ทั้งหลาย หายนิ่งยิ่ง
ตามศรัทธา
นะโปรดฟังบรรยาย ผู้ชมนะทั้งหลาย จงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน ให้ท่านสุขคอ สโมสร ให้ท่านสุขใจ เมื่อลูกให้พรอย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา ให้อายุเป็นอำนมตะขอให้วันนะ ผุดพองโสภาอีกกระทั่ง กำลัง และวังชา อีกทั้งโรคาอย่ามารบกวน
ร่วมทำบุญกันนะครับ
ขอให้ ท่านนี้จงมีเงินใช้ มีบ้านหลังใหญ่ มีไร่นาสวน
รถบัสรถเบนซ์มีเป็น
น่าจะให้เราร้องรถบัสรถเบนซ์เนี่ย BMW ด้วย
ขบวนทั้งหมด ทั้งมวลก็ขอให้ท่านจงมีบ้านเล็กบ้านโต
ไม่ยอมให้ร้องซะด้วย
เนื้อคอนโดทาวน์เฮาเก็บดอกค่าเช่าเงินเข้า
ลงข้างล่างแล้วครับ
บัญชีทำมาค้าขายให้กำไร ดีๆเป็นมหาเศรษฐี ของเมืองไท
อยากจะ
ย
เก็บมีเงินเก็บ
เข้ากันเปียบเลยเพราะคุณเอ้ย
เป็นก้อนดังคำอวยพรดวงแก้วรำพัน
ช่วย
ข้าวสารเม็ดน้อ
ช่วยตรงไหนวะเนี่ย ช่วยจุกรู
ย ที่กลายเป็นพลอยน้ำเด็ด
คุณดวงแก้วครับรับรางวัลก่อนครับ
ขอให้เกลือทุกเม็ด
นี่จากทีมงานศรราม
เป็นเพชรแปรผัน จะคิดสิ่งใด
ร่วมทำบุญกับทางวัดจ้ะ
สมใจต้องการนอนอยู่ที่บ้านก็ให้สำราญรา
เลิกจนเลิกเจ็บมีเงินเก็บ เป็นก้อนดังคำอวยพรที่โลกลำพัน
ข้าวสารเม็ดน้อยที่กลายเป็นพลอยน้ำเด็ด
สาธุ
ขอให้เกลือทุกเม็ดเป็นเพชรแปรผัน จะคิดสิ่งใด สมใจต้องการนอนอยู่ที่บ้านก็ให้สำราญ
คุณดวงแก้วทางหลังได้ด้วยครับ
ราให้เป็นเศรษฐี มั่งมีเงินถัง บริวารพร้อมสตัง
นี่จากทีมงานของศรรามเนาะร่วมทำบุญกับทางวัดจ้ะ
มามอบเป็นค่าบุญจงสนองให้เงินทองไหลมา
ดวงแก้ว อวยพรกันเสียมาตอนยังไม่ลา ไม่ลา
ท่านจะคิดสิ่งใด สมใจ เจตนา ขอให้ทุกท่าน จงก้าวหน้า ก้าวหน้ายืน นาน
สาธุ เสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งญาติพี่น้องเป็นกำลังใจกับลูกหลานจ้ะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวดวงแก้วนะคะจะหาไปให้ทั่วนะคะลานบุญนะคะ
จ้า
เพราะเดี๋ยวจะได้รับชมการแสดงต่อไปไม่ช้าเร็วแล้วก็จะได้รับชมการแสดงของศรรามน้ำเพชรกัน
ครับ ลิเกลิเก
เร็วๆขึ้นนะคะสุดท้ายนี้ดวงแก้วขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยดลบันดาลให้คุณพ่อคุณแม่ใจพระนะคะที่มาในเนื้อนาบุญของวัดประชุมคงคานะคะ
อย่างนั้น ครับ
ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดเงินขอเงินไหลมากองคิดอยากได้ทองสมใจท่านคิดค้าขายได้กำไรร้อยล้านพันล้านอายุมั่นขวัญยืนเฮงเฮงรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนตลอดกาลเลยค่ะ
สาธุ